สวัสดีครับ and hello. This is the uh, Ramaya restaurant.
I don't know.
Something restaurant. I don't know the name. Begins with an R and an M. And it's very nice place here. Beautiful beach to look at. Nice decor of the thing. They have one of these giant trees. You should get a shot of that giant tree. One of those very big trees.
ต้นไทร ใหญ่ อ่าอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่พี่น้อง ร้านอาหารอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่หน้า หาดโละดาลัม
And it's very pleasant.
เดี๋ยวจะพาไปเบิง
You can hear the sound of birds.
เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปเบิงร้านอาหาร เบิงบริเวณก่อน นี่คืออยู่หน้าหาด เงียบสงบมาก อ่าวโละดาลัม ช่วงเย็น สวยพี่น้อง ตอนเย็นก็จะสวยอีกแบบนึง มากินอาหารเย็นตรงนี้พี่น้อง หน้าหาดโละดาลัม เงียบสงบมาก พาพ่อใหญ่อ้วนมากินอาหารเย็น มีชั้นบนนำ นี่นั่งรออาหาร นี่โซนนั่งกินอาหาร นี่ต้นไทรใหญ่ ใหญ่มาก ชื่อร้านอาหารอะไรคะ คะ ร่มไม้ อ๋อ ร่มไม้ใหญ่ สวยๆ เดี๋ยวไปรอดูว่าอาหารที่เราสั่งมาจะเป็นยังไงเนาะ รสชาติจะเป็นยังไง แต่บรรยากาศสุดยอดแล้วครับ บรรยากาศดีมาก เงียบสงบ ใครจะมาเที่ยวก็มาเที่ยวเด้อช่วงเงียบๆนะ ถ้าเกิดใครชอบเงียบๆเนาะ มาช่วงนี้ ใครชอบคนเยอะๆก็มาช่วงที่การท่องเที่ยวเข้ามา สวยมาก แมว แมวเยอะมากบนเกาะนี้ เบิ่งอาหารมาสิเป็นจั่งใดเนาะ เดี๋ยวเรารอเบิ่งอาหาร เราสั่งไปมาว่าจะอร่อยขนาดไหน วิวข้างหลังสวยมาก หาดโละดาลัม พีพี ร้านอาหารนี่ก็ย้ายไปกินหม่องใหม่ๆเรื่อยพี่น้อง หม่องใดที่เราอยากลองเราก็เปลี่ยนไปเรื่อย เช้ากินอีกหม่องหนึ่ง แลงกินอีกหม่องหนึ่ง ได้หลายรสชาติดี อาหารแบบเดียวกันแต่อาจรสชาติอาจจะบ่ บ่คือกัน เลยเปลี่ยนไปเรื่อย นี่คือร้านอาหารร่มไม้ เดี๋ยวไปเบิ่งอาหารกัน
Glass,
เดี๋ยวก็มาแล้ว
Coconut shake.
Want a sip? It's got real rum in it, too.
น้ำมะพร้าวปั่น แล้วก็สตรอเบอรี่ปั่น
Daiquiri.
ฮะ
Daiquiri.
Daiquiri not not strawberry.
It's a, you can make a daiquiri out of any kind of fruit.
โอเค
Peach,
อ๋อ
orange, banana,
อืม
pear, strawberry, blueberry. So this is a strawberry daiquiri.
สตรอเบอรี่ daiquiri โอเค
And this, of course, coconut.
อืม มาซิมกัน ว่าเป็นจั่งใดเนี่ย จะกินมะพร้าว ไม่เทศ
Yes, you may taste.
เดี๋ยวลองกิน
Now, it might taste a little sour. Don't spill it.
อือฮึนี่อะไรซาว
Good.
แกว่าจะส้ม ลองเบิ่ง
Not too bad.
โอเค Yep.
Okay.
มาแล้วอาหาร ข้าวคลุกกะปิ น่ากินมาก ข้าวคลุกกะปิกับแกงส้ม แกงส้ม น่าอร่อยมาก แกงส้ม นะ มาลองชิมอาหารกัน
Looks really good, darling.
Yes.
I think you will enjoy.
มาแล้วครับ สปาเกตตี้คาโบนาร่าครับ
อ๋อ แกสั่งแกสั่งส
Oh, good, good, good.
ปาเกตตี้ด้วยใช่ไหม
ครับ โอเค
There you go.
หอม หอมห่วยๆเลย น่ากินมาก มามา มากินข้าวพร้อมบรรยากาศดีๆ โอ้ย ลมแรงมาก กินนำกัน หอมห่วยๆ ข้าวคลุกกะปิ You want uh to taste? You want try to taste?
You can put a little bit on my on the, the plate there,
Okay. Cook.
but not much.
Oh, it look yummy, honey. I I I think I like this restaurant already. น่ากินมากทุกคน มามามากินนำกัน นี่คือเป็นร้านอาหาร ริมทะเล อากาศเงียบสงบ อากาศ อากาศเงียบสงบน่ามานั่ง อันนี้แบ่งให้พี่อ้วนกินนำ เพราะเราพุงใหญ่ได้หลายโพดไหม
ครับ
มาแล้ว อะไรของแก
ลาบปลาในถ้วยกรอบ
All right, D D.
ครับ
ลาบปลา โอ้ย
Looks good. All right, thank you.
อยากกันถ่ายรูป
That's my salad. Ah, perfect picture.
ละว่าสลัดว่าท่านลาบปลาเพื่อนพี่น้อง สั่งลาบปลาคิดว่าสลัด อืมเอา เอาให้สบายใจพ่อใหญ่อ้วนครับครับนะ
How's your soup soupy take?
มีแกงส้ม แกงส้มกระแซบแกงส้มกระแซบพี่น้อง มา กินนำกันแซ่บๆมา กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง บรรยากาศริมทะเลใกล้ค่ำ This restaurant I think yummy more than uh, that restaurant.
Which restaurant? One we ate last night with the German guy in it? In the little, little, little restaurant?
No, no, no.
Little girl walked by, looked at her hair? No.
On on the beach.
The other one on the beach, the big one on the beach, yeah.
Yeah, it does taste better. So that one may be more famous, but this one tastes better.
Because over there, um, in that side, there are many people. That's why. But here, peaceful, no one come here. แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บอ่ะกินนำกัน อาหารแลง ริมอ่าวโละดาลัมบรรยากาศดี เงียบสงบ ส่วนมากคนจะกินอยู่หาดต้นไทรกันหลาย หาดนี่คนบ่ค่อยมาเลยบ่มีคน ดีมากเลย แซ่บแซ่บ
Spicy, but not too spicy.
อือฮึแกงส้ม แกงส้มแบบใต้ๆ อร่อย
Mm. It gets spicier as you eat it, so
อืม
you can eat more.
Spicy?
Yeah. Wait.
You should tell them not spicy.
Probably not spicy for Thai.
When yeah, when you uh, order, you should tell tell him.
No green pepper for sure.
คุยวันว่าเผ็ด อืมก็ไม่ได้เผ็ดนะยังไทยเขาอาจจะบ่เผ็ดเนาะ แต่เราอาจจะเผ็ดอืม Or you order done? No?
Huh?
You have more order?
No, these two things.
Okay. นี่คือบรรยากาศ บรรยากาศดินเนอร์ของเฮามื้อนี้กับพ่อใหญ่อ้วนกับบรรยากาศอ่าชายหาด ริมทะเล อยู่เกาะพีพีอยู่อ่าวโละดาลัม เดี๋ยวจบคลิปแค่นี้เนาะ เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวกินก่อน จังใดก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องตาทอมยายมานำเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ กินก่อน
Goodbye and swadika from Uncle Tom here in beautiful Phi Phi Island at a nice restaurant with very good food.